คำนำ วิดีโอและผลการทดลองนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาฟิสิกส์เรื่อง สีของวัตถุ วัตถุประสงค์ที่จัดทำเพื่อศึกษาสมบัติของแผ่นกรองสีต่างๆ หวังว่าวิดีโอนี้คงมีประโยชน์แก่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่ได้เข้ามาดู ผิดพลาดประการใดกลุ่มของกระผมขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมาทำการทดลองที่ 23 นะครับ เรื่องสีของวัตถุนะครับ จุดประสงค์เพื่อศึกษาสมบัติของแผ่นกรองสีต่างๆนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ 1 นะครับ กล่องแสงครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นปริซึมครับ ถัดมาก็จะเป็นชุดของแสงนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นหม้อแปลงไฟโวลต์ต่ำวิธีทำการทดลองมีดังนี้นะครับ 1. ต่อหลอดไฟฟ้าของกล่องแสงเข้ากับหม้อไฟแปลง 12 โวลต์ครับ ใช้แผ่นช่องแสง 1 ช่อง ปิดหน้ากล่องแสงให้รังสีของแสงออกมาผ่านปริซึมสามเหลี่ยมที่วางบนกระดาษ ปรับทำมุมตกกระทบที่ปริซึมเพื่อให้เห็นการกระจายของแสง นำแผ่นพลาสติกใสสีม่วงมาใส่นะครับ ก็จะเห็นได้เป็นสีแดงกับสีม่วงนะครับ ต่อไปนำสีน้ำเงินมาใส่นะครับ ก็จะเห็นเป็นสีแดง ฟ้า ม่วง เหลืองนะครับ ต่อไปจะเป็นสีเขียวนะครับ ก็จะเห็นเป็นสีเขียว เหลือง แดงนะครับ ไปนำสีเหลืองมาใส่ครับ ก็จะเห็นเป็นแสงสีแดง เหลือง เขียวนะครับ ต่อไปเอานำสีส้มมาใส่ครับ ก็จะเห็นเป็นสี แดง แสด เหลือง เขียว สีสุดท้ายนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ ก็จะเห็นเป็นสีแดงสีเดียวนะครับ สรุปผลการทดลองนะครับ จากการนำเอาชุดแสงไปใส่ในกล่องแสง จะเห็นได้ว่ามีเพียงสีแดงสีเดียวเท่านั้นนะครับ ที่จะไม่มีสีอื่นปะปนอยู่ ดังนั้นขอสรุปว่า สีแดงจะไม่มีแสงสีอื่นปะปนอยู่ครับ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ